ครับถ้าเขาผู้หนึ่งจะเข้าไปในกุโบเพื่อที่จะเข้าไปเฝ้ากุโบของผู้ที่เสียชีวิตแล้วมีหลักการจากท่านนบีไหมครับ
ไม่มีเลยนะครับจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่มีจากซอฮาบะห์นี่ก็ไม่มี
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
จากบรรดาอุลามะทั้งสี่มัซฮับนะครับก็ไม่มี
อืม
ที่อุลามะหรือหลักฐานจากกุรอานหะดีษซอฮาบะห์หรือจากอุลามะบอกว่าเห็นชอบหลังจากคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยให้ขึ้นไปในกุโบร์แล้วก็ไปเฝ้าแล้วก็ไปอ่านกุรอานแล้วก็ไปอ่านไม่มีเลย ยิ่งมีหลักฐานที่จะทำให้เราเนี่ย หลีกเลี่ยงในการเอากุรอานไปอ่านบนบนกุโบร์
อืม
ในบันทึกของอิหม่ามบุคอรีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อิกเราะอุลกุรอานะฟีบุยูติกุมวะลาตะญะลูฮากัลมะกาบิรพวกท่านเนี่ยจงอ่านกุรอานในบ้านของพวกเจ้าของพวกเจ้าสิ และก็อย่าทำบ้านของพวกเจ้าเหมือนกุโบ เพราะอะไรเพราะกุโบเนี่ยนบีไม่ให้อ่านกุรอานไง
กุโบ เพราะฉะนั้นอยู่ที่บ้านไม่อ่านเนี่ยก็ทำเหมือนกับทำบ้านเป็นกุโบ
เหมือนกุโบ นั่นแหละครับ